ตลาดนัดคลองถมตลาดนัดสังกะสีนะครับตลาดนัดสังกะสีวินเทจนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วตลาดนี้ผมมาหลายรอบนะครับแล้วก็ สินค้าซีกนี้นะครับต้องบอกว่าซีกนี้คือ ฝั่งโน้นก็จะเป็นขายเสื้อผ้าขายอาหารนะครับคือกว้างมาก นะครับส่วนมากก็จะเป็นของมือสองนะครับของสะสมของเก่านะครับ เครื่องเสียงก็มีบ้างครับแต่ว่าผมว่ามัน มันก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวต้องมาดูนิดนึงนะครับสำหรับท่านที่อยู่ทางเทพารักษ์สมุทรปราการนะครับ แนะนำตลาดนี้เลยครับผม เนี่ยนะครับ ผมก็ จะโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย เดี๋ยวถ่ายไกลๆนิดนึงนะครับเพราะว่าเหมือนจะมีเพลงลิขสิทธิ์นะครับ ผมอาจจะ ซูมภาพนะครับขออภัยนิดนึง เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นลำโพงแนววินเทจนะครับผม โอเคเพราะว่าเพลง มีลิขสิทธิ์แน่นอนเดี๋ยวผมเดินกันนะครับ อ่า ผมอาจจะเดินไม่กี่ซอยนะครับเพราะว่า ของก็เอ่อมีเท่าที่เห็นนะครับคืออาจจะ อ่าเนี่ยนะครับ สไตล์นี้เลยนะครับสำหรับท่านที่อยู่ทางเขตสมุทรปราการนะครับ สมุทรปราการสำโรงนะครับผม นี่ครับเทพารักษ์นะครับ ของเก่า ซีดีเก่ายังมีเลยนะครับ ดี วี ดี นะครับ เครื่องเสียงก็ก็มีนะครับแต่ว่าเอ่อผมว่ามันไม่เยอะเท่าไหร่นะ สู้ตลาดเดอะมิวไม่ได้นะตลาดเดอะมิวนี่เยอะกว่าเลย เนี่ยดูครับของเก่าเท่านั้นเลยนะครับ ของเก่าสะสมเครื่องพิมพ์ดีดนะครับ เอ่องานไม้งานเอ่อเครื่อง ลายครามหนังสือเก่านะครับผม พระเครื่องนะครับ เนี่ยของสะสมทั้งนั้นนะครับผม ตะเกียงยังมีเลยเนี่ย เครื่องพิมพ์ดีดนะครับผมอาจจะเดินไวสักหน่อยนะครับขออภัยนิดนึง นะครับ โอ้โหดู เก่าจริงๆนะเนี่ย ผมว่ามันบางบางตัวมันก็ใช้ได้นะครับบางตัวก็ใช้ไม่ได้คกหินก็มี <laughs> คกหินนี่ โอ้ หนังสือพิมพ์เก่ายังมีนะ ดูดิ แอมแอมกีตาร์นะครับด้านหลังนะครับขออภัยนิดนึง แอมกีตาร์นะครับแล้วก็ โอ้ฝั่งนี้ เนี่ยครับเนี่ยอย่างนี้ อย่างนี้ก็จะเป็นถือว่าเป็นเครื่องเสียงได้เหมือนกันนะครับ แนววินเทจนะครับผมก็จักรยานเก่าๆยังเอามาขายนะ แผ่นซีดี ดีวีดีนะครับ จักรยานนะครับพระเครื่องนะครับผม ผมเดินอ้อมฝั่งนี้นะครับเดี๋ยววันนี้เดินดูให้ทั่วๆหน่อย เอ่อ ยอดมนุษย์ นะครับ กีตาร์นะครับ ผมชอบเดินตลาดแนวนี้นะ มันมันดูแบบง่ายๆดีนะครับคือคือมีอะไรก็เอามาขายนะครับพูดง่ายๆนะเสื้อผ้าก็
มันมีอีกอย่างขนแกะ เวลาน้องนั่ง
ไม่แพงครับอาจจะขายไม่แพงนะครับขายถูกนะครับอาจจะไม่ใช่มือสองนะแต่ว่า อาจสภาพอาจจะดีไม่มากเท่ากับในห้างนะครับ นี่นะครับ น้ำมัน มะพร้าวน้ำหอมต้นเตี้ย ขออภัยนะครับลมแรงนิดนึงนะครับ ตุ๊กตา โอ้ดอกลำโพงเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูนิดนึง ปาร์ต ดอกนะครับ ตัวใหญ่เลย ปลานิลยังมีเลยนะครับ คันเบ็ดก็มีนะครับเดี๋ยวเดินไปดูฝั่งนี้แล้วกันนะครับ ก็ลุมอะไรกัน อ๋อ สิบบาทนะครับสิบบาท เครื่องทองเหลืองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพระเครื่องนะครับผม ของใหม่ก็มีของเก่าก็มีนะครับ คนเยอะไปนิดนึงเดี๋ยว
ไฟย้อยครับ มันไม่ใช่ไม่ใช่เสียบไฟบ้านแล้วช็อตนะเพราะว่าใช้หม้อแปลงอยู่ก็เสียบกับหม้อแปลงเนี่ยแหละ แล้วมันก็แฟนผมนั่งอยู่แหละ มันก็ มาดูอีกทีอ้าวนึกว่า
คือต้องต้องลองนะครับตัวนี้
นึกว่าสายมันขาดมันก็หม้อแปลงไปเฉยๆเนี่ยสกัดเฉยๆไม่ได้ไม่ได้เสียบไฟบ้านสองร้อยแล้วปุ๊บนะไม่ใช่
ไปที่ไหนจะต้องมีต้นกัญชาขายนะครับ อันนี้ร้านนี้ผมก็มาบ่อยนะครับร้านนี้ผมมาบ่อย เดี๋ยวเดินไปอีกที่หนึ่งแล้วกันนะครับ ก็เป็นตลาดแนวนี้นะครับ คืออาจจะต้อง กังวลใจกับฝนนิดนึงนะครับ เพราะว่า ตลาดเอ่อแบกับพื้นครับ ตลาด ตลาดแนวนี้ก็คือตลาดวางกับพื้นนะครับ ฝนมาก็ตัวใครตัวมันนะครับ ต้องหาที่ หลบฝนให้ได้ก่อนนะครับ อันดับแรก แต่ก็ดีอย่างมันมันไม่ร้อนนะครับ ถ้าถ้าหน้าร้อนก็น่าจะ เหนียวโซกนะครับ ต้องกางร่มนิดนึงนะคือฝั่งโน้นก็จะเป็นตลาด ของกินนะครับ ผมอาจจะไม่เดินไปนะเนี่ย กัญชายังมีเลย ผมเห็นแวบๆเดี๋ยวแป๊บนึงผมไปดูตรงนู้นนะครับ เอ่อ รู้สึกว่าจะเป็นของใหม่นะครับ ฝั่งนู้น ฝั่งนี้ โอ้ วันนี้เดินให้ทั่วสักหน่อย ผมไม่ค่อยได้เดินมาฝั่งนี้นะครับ เพราะว่าจะเป็นของกินซะมากกว่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นของใหม่นะครับ เป็นลำโพงใหม่ครับโอ้ ฝั่งนั้นโอ้เขามีอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเจอแล้ว นะครับ ปาด อันนี้
ผมก็มายังไงก็ขายอย่างนั้นเลย
อันนี้ขายตามสภาพใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อ๋อนะครับ คือเขาขายตามสภาพนะครับ อันนี้ โอ้โหแบบ ขออนุญาตถ่ายรูปนิดนึง คือชอบความ ความดิบของงานนะครับ
มาแล้วครับพี่ได้สองร้อยใช้ได้ครับผมร้อยเปอร์เซ็นต์ มันไม่แพงนะพี่ขอเหอะเปิดบิลพี่ผมเปิดบิลเลยจริงๆเรียกบอกถูกแล้วเปิดบิลจริงพี่
ดอกลำโพงยังมีเลย แล้ว เดี๋ยวนะผมดูลำโพงนิดนึงนะครับ
พันหนึ่งครับขอเปิดบิลก่อนพี่ ก็เลยบอกก็เลยบอกไม่อยากบอกเผื่อเลย
ดอกลำโพงก็มีนะครับ
ไม่โดนเลยครับผม
อันนี้ เปิดบินนะ <laughs> เดี๋ยว
เปิดบิลครับเปิดบิล
ขอโทษนะครับ ขอนิดนึงโอ้โหหงายขึ้นข้างบนเฉยเลย
อาทิตย์หน้าก็ลองมาหาผมได้
นี่นะครับ ก็ เอ่อชอบแบบนี้ก็ต้องสุ่มเสี่ยงนะครับ คือซื้อได้ก็ซื้อนะครับ แล้วแต่ความพอใจของลูกค้านะครับ คือเรา เราต้องบอกว่าตลาดแนวนี้ก็คือตลาดที่เรา เราเลือกเองนะครับผม เดี๋ยวนะครับ ไปดู อีกหลายๆล็อกแล้วกันนะครับ ล็อกนี้ผมจะไปดีไหม เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูนิดนึงผมเดินมาทางนี้หน่อย วันนี้ผมอาจจะถ่ายยาวๆนิดนึงนะครับ <laughs> หินลับมีดนะ <laughs> ถ่ายหลายรอบแล้วหินลับมีดเนี่ย <laughs> โอ้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้เยอะกว่า โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็มีนะครับ ของเก่านะครับ เห็นฝั่งนี้กองพเนินเทินทึกนะครับมันคือต้องบอกว่าเออมันเก่าจริงๆนะครับ อันนี้เป็นเชียงกงนะครับ เอ่อบางที่ผมเดินไปไม่ได้พูดก็ เอ่ออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเบื่อนะครับเพราะว่าผม ก็จะพยายามเดินไปเรื่อยๆครับ เนี่ย คือฝนมาก็ตัวใครตัวมันเด้อ นะครับ อ๋ออันนี้ รู้สึกว่าฝนจะมานะครับมืดมืดมานะครับผมแต่ว่าพ่อค้าแม่ค้าก็ยัง เตรียมร่มบ้างไม่เตรียมร่มบ้างนะครับคือ <laughs> เก็บทันก็ทันไม่ทันก็ตากฝนไปเลยมั้ง เนี่ยครับ เครื่องมือช่างต่างๆนะครับผม ฝั่งนี้เลย โอ้โห นาทีนะ วันนี้ลมค่อนข้างจะแรงนะครับถ้ามีเสียงลมเข้าในโทรศัพท์ก็ ขออภัยนิดนึงนะครับอันนี้ก็จะเป็น ปีรถยนต์นะ มันจะไปทางไหนเนี่ยเดี๋ยวผมดู เนี่ยครับ โพแอมรถยนต์นะครับผม ห้าร้อยเหรอ สามร้อยก็มีนะครับ อันนี้เท่าไหร่สองพันหกนะครับตัวนั้นสองพันหก คู่ละแปดร้อย ก็ไม่แพงนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับเดี๋ยวเดินไปอีกนะครับ นี่เป็นอย่างเงี้ยเห็นไหม เนี่ยลมเป่า ตู้ลำโพงวินเทจนะครับ ฝั่งโน้นนะครับเยอะเลย อะไรเนี่ยแอมเอ็นเก่า ดูดิ เป็นกองกองเลยอันนี้มันคืออะไร
คู่หนึ่งเหรอพี่ คู่เหรอ
ซีดีเก่าหนังสือเก่า ดูดิ <coughs> เขาลงซื้ออะไรกัน โอ้โห นะครับ อือหือ เก่าขนาดนี้เขายังซื้อนะ ไม่รู้เขาซื้อไปทำอะไร เนี่ยนะครับ กระเป๋า ผม วันนี้ผมเดินมาไกลนะครับเพราะว่าปกติผมจะไม่ค่อยเดินมาฝั่งนี้นะ มันก็มีขายเป็นช่วงๆนะครับคือไม่อาจจะไม่ได้อยู่ตรงล็อกนั้นเลยทั้งหมดนะครับ นั่นนะครับของเก่าๆจริงๆนะเนี่ย ผมให้ดูนะครับว่าเขาขายกัน นะครับทั้งเก่าทั้งใหม่เลย ทั้งอะไรทั้ง ไม่อะไร มันใช้ได้นะครับผมอยากจะรู้ <laughs> นี่นะครับ โอเค สำหรับคนชอบของเก่านะครับของมือสองของมือสามมือสี่มือห้านะครับ ต้องมาที่นี่เลยครับตลาดสังกะสีนะครับผม มีให้ลือให้ค้น มากมายจริงๆนะครับเดี๋ยว เอ่อ เดินไปฝั่งโน้นสักหน่อยครับ อันนี้คือผมมาเดินตรงท้ายตลาดนะครับก็จะเป็น บรรยากาศประมาณนี้นะ คนเยอะนะครับวันนี้ก็ถือว่าคนเยอะวันอาทิตย์นะครับผมมาวันอาทิตย์ แดดไม่ร้อนวันนี้ครับ เดี๋ยวนะครับ โอ้ อะไรอะไรอะไรเนี่ย มาเจอร้านเดิมอีกแล้วครับ ร้านเดิมครับ ร้านที่เคยมาครับผม เออ โอเคนะครับ วันนี้ก็ น่าจะจบการเดินตลาดสังกะสีนะครับ ผมมาอาทิตย์นี้ก็รู้สึกว่า ของก็เยอะนะ ก็มีให้เลือกมากมายนะครับ ไม่ว่าฝนจะตกแดดจะออกคนก็ เอ่อเยอะเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ สวัสดีนะครับสำหรับการรับชมนะครับผม สวัสดีครับ